สวัสดีครับ ผมทินุเมืองยะโมกครับผม สำหรับวันนี้ก็ กินข้าวแลงกับทีมงาน วิถีสานครับเอากินหน่อยสิ
พี่น้อง ครับ
บอกพี่เรากินข้าวเนี่ย
กินข้าวพี่น้อง
เขาได้ยังกินแน่ครับวันนี้เนาะ
ครับ
ได้ยังกินแน่เมนูบอกพี่น้องน้องนะเอาต้มหอย
ต้มหอย
ซุปบักเขือเนี่ย
สู้เสีย
แกงขะแนงเนี่ย
แกงแม่แม่
เออซุปหน่อไม้เนี่ยไปเออเอา
น้องไอ้พี่น้อง
ครับหลังจากที่เขาไปแข่งเรือแข่งพายมากอะ
เรือไทยพี่น้อง
บ่ชนะเลยครับมื้อนี้แพ้สามนัดรวดเลยครับ
น่าเลย แค่ อืม
เหตุผลก็เพราะว่าเฮาบ่ได้ซ้อมเนาะพี่มอนเนาะ เฮาบ่ได้ซ้อมครับบ่ได้เตรียมทีมเพราะปานใด
คือว่าขาดซ้อมครับผมซ้อมหน่อยโพด
ขาดซ้อมเนาะพันอุ๋ยเนาะ
ครับการแข่งเรือเนี่ยมันต้องซ้อมจากสองอาทิตย์ครับ
อย่างที่ไรต้องซ้อมสองอาทิตย์
ครับผม ก็คือว่า
ซ้อมให้
แห้ง
เออ
ที่เฮาพ่ายให้มันครอบกันครับ
ให้มันมีหนึ่งให้มีกำลัง
ครับ
สองให้มีความพร้อมเพรียงกันว่าพันอุ๋ย
ครับ
แม่นครับถูกต้องครับ
สำหรับเกมหนวดซี่มื้อนี้ม่วนบ่เฮาไปม่วนบ่ ม่วนบ่กันเถอะเอาบ่พี่น้องฟังแน่เอา
มันอยู่
ม่วนม่วนคือม่วนว่าทีมเฮาก็ บ่เก่งดอกแต่ว่าทีมเฮาหังสู้เต็มที่
บ่เก่ง สู้เต็มที่
เออเอา มื้อนี้ทีมเฮาก็แพ้ก็บ่แม่นหยังเนาะแต่ว่ามีความภาคภูมิใจเนาะเกมหนวดซี่เนาะ
เอาใจพี่น้อง
แม่นอยู่ครับเอามื้อนี้ก็เมนูก็ ต้มหอยแจ่วน้ำพริกครับ
ต้มหอย
นี่พี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮานี่นะครับมื้อน มื้อนพี่น้องก็ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปลุยโคกเบิ่งเนาะพาลุยเนาะ
แล้วเราโหพี่น้อง
เออลุยโคกลุยโคกครับ
ครับ
กินข้าวอยู่โคกอยู่ปลาเบิ่งหลังจากเขากินปูกินปลามาอะไรแล้วก็
ครับ
อยากเบื่อเนี่ยปลาก็ได้
เยอะแน่พี่น้อง
เขากินกินนั่นกินนี่กินกินอาหารโคกเบิ่งเนาะ
โอ้พี่น้อง
กินอาหารชั้นสูงเบิ่งมื้อเฮาเอา
เออ
รอติดตามพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้องเอา
ได้เลยพี่น้องเด้อ
เอาอ้ำให้พี่น้องมื้อมากันนะ จวดเข้าไปอื
จุดเป็นตะย่านพร้อมมันนี่จุดเป็นตะย่านพร้อม
มจวดยอดเลยเอาจุ๊บเลยจุ๊บพี่น้อง จวบเอา เอาพี่มอดกินให้พี่น้องเขาเบิ่งกันจะค้ำกันนะ แซ่บๆกันนะ กินกับน้ำปลาก็แซ่บเลยพี่มอดข้าวเจ้าแล้วแม่นบ่
ครับ
กินจังไดก็แซ่บหอมห่วยห่วยโรดพันอุ้ยแม่นบ่
ครับผม
พันอุ้ยแม่พงอีสานนี่ก็ถือว่าเป็น
วิธีอีสานครับ
วิถีวิถีอีสาน
ครับผมว่าเป็นอีสานครับ
ครับผมถือว่าเป็น ว่าไงคือว่าผู้จัดการเนาะผู้จัดการ
ผู้จัดการทีมครับ
ผู้จัดการทีมว่ายังไงก็เป็นนักฟุตบอลผู้จัดการทีมแล้วพันอุ้ยเนาะ
ครับผม ครับผม
เอากินข้าวให้พี่น้องโชว์เบิ่งกันนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อันนั้นไม่ยังกันนะ
อันเนาะ
เออนักนักกินข้าวแซ่บอ๋อกินหนูมึงอีโม่ขอซิมมึง
ล่อเขาลูกครับ ครับผม
เอาพี่น้อง เอาพ่อหนุ่ยเอาอ้ำให้พี่น้องมึงกันนะจวดให้พี่น้องค้ำกันนะค้ำเป็นไงกันนะ
เดี๋ยวนะ เอาใส่
อึ๊บ
ระยะให้ครับ
อู้
โอ้เสียบเลยพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องเด้อ
เออเออเอาเอิ้นพี่น้องเขากินของในพ่อหนุ่ย
เอฟซี เดี๋ยวผมเสียบอไตเด้อมันนี่ครับ
เออเอาเอาเอาไต่พี่น้องมึงกันนะเอาเอา
เอฟซีใต้ผมนี่ มาเด้ออัน อันอุ้ยแม่พงขอแรงในมือนี้เด้อครับผม
เขาแรงติว่าความหมายอ่ะ กินข้าวแลงติ
มาแรง ปั๊มปื้อครับ
โอ้ ส่วนพี่หนุ่มในปลาไหลมากครับเอา
มันเอามันเอา
ส่วนปลาดุยเอาบ่บ่ภาคใต้ให้เบิ่งกันนะ
กินข้าวนะครับวันวันนี้
กินข้าว เออ
กินข้าวกับพี่บ้าวอุ้ยนะครับ
เออเอาอันนี้เคยไปกรีดยางที่ภาคใต้มาหลายปีแล้วแม่นบ่
ก็คือว่า
เออ
มีไม่มีอะไรครับผมมีแต่
อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านครับผม
เอา โอเคครับผม
แกงอ่าต้มหอยแน่ครับผม
อืม
วันนี้
เป็นภาษาใต้ดิพันอุ้ยนี่
ครับผม
ซุปอิหยังนี่พันอุ้ย
ซุปเกลือครับซุปเกลือ
ซุปเกลือซุปเกลืออ๋อแสดงว่า
เราปลาทูเล้า
เออ
ซุปหน่อไม้เล้า
เอากินให้พี่น้องเบิ่งครับ กินให้พี่น้องเบิ่งกันนะพี่น้องแซ่บๆมาเฮากันนะเอาทำยังไงพันอุ้ยเอาอืมเป็นแซ่บครับพี่น้องเอากินหน่อยสิเอาฝากพี่บอกน้องกันเฮาแน่มีหยังบอกพี่บอกน้องเฮาแน่
เดี๋ยวพี่น้อง
เออกินข้าว
กินข้าว
เอาโอเคครับมากินข้าวแลงนำกันครับผมแซ่บๆเด้อครับเด้อ
แซ่บพี่น้อง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาหารแซ่บๆอาหารของเราเฮาเก่าเนาะสำหรับทีมงานวิถีอีสานแล้วก็ทิดนุเมืองยะโมกินข้าวแลงแซ่บกันครับสำหรับคลิปหน้าฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ